สวัสดีทุกท่านนะคะ มีความสุขกันดีนะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานยังอยู่กับเรื่องสยบรักจอมเสเพค่ะ เพื่อนๆคงอยากจะรู้ว่าเอ๊ะแล้วเย่อินนะคะ ตัวละครตัวนี้เป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนสนิท แล้วก็เป็นน้องสาวที่รักของทางนางเอกของพวกเราด้วยนะคะ เธอนั้นมีคู่ไหมและถ้ามีคู่แล้วคือใครนะคะ จะได้แต่งงานกับใคร แล้วก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะคะว่าท่านพ่อของพระเอกนั้นจะเสียชีวิตหรือไม่ในละครเรื่องสยบรักจอมเสเพนะคะ ซึ่งสำหรับในตอนนี้หวานก็เอานิยายต้นฉบับมาสปอยเพื่อนๆก่อนละกันนะคะ ในเรื่องนี้นะคะก็มีนักแสดงที่คนไทยของเราชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นน่ารักมากๆอย่างคุณซ่งอี้นะคะ แล้วก็พระเอกที่เล่นได้หลายๆบทบาทเลยค่ะสำหรับคุณไปจิ้งถิงนะคะ ตอนนี้ก็มาแสดงจีน costume โบราณมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าพวกเราสังเกตเนาะจะมีทรงผมบางทรงผมที่หวานรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะเหมาะกับทางคุณไปจิ้งถิงเท่าไหร่นะคะไอ้ปล่อยผมอะรู้สึกว่าในบางมุมนั้นดูไม่หล่อเท่ากับรวบผมขึ้นไปนะคะ แต่อย่างไรก็ตามมีความน่ารักอยู่แน่นอนค่ะ เรามาดูที่ตัวละครเย่อินกันก่อนนะคะ ลูกสาวคนเล็กของตระกูลเย่นั่นเองค่ะ นางนั้นจะได้แต่งกับใครนะคะ มีคู่หรือไม่ นางนั้นมีคู่แน่นอนนะคะ ก็ด้วยความที่เป็นคนจิตใจดี น่ารักอ่อนหวาน แล้วก็เป็นทั้งเพื่อนที่สนิท แล้วก็เป็นเหมือนน้องนะคะ ที่น่ารักของหลิวอี้หรูนางเอกของพวกเราเรียกได้ว่าเป็นคู่ที่มีมิตรภาพแล้วก็สัมพันธ์อันดี เพราะฉะนั้นก็ต้องมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ซึ่งตอนแรกนั้นหลิวอี้หรูนั้นเกือบจะได้มาเป็นพี่สะใภ้ของทางเย่อินแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าโชคชะตานะคะไม่ใช่คู่กันนางเอกของพวกเราก็ต้องไปคู่กับพระเอกนะคะ ดังนั้นเนี่ยความสัมพันธ์นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาเป็นพี่สะใภ้ของเย่อิน แต่ความสัมพันธ์นั้นก็ยังใกล้ชิดสนิทสนมกันเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวตระกูลเย่ก่อนที่จะเกิดเรื่องราวที่แบบตระกูลตกต่ำลงอ่ะนะคะ ก็คือทางด้านเย่อินนั้นก็มีกำหนดการที่จะต้องไปเป็นนางสนมนะคะ ไปเหมือนกับว่าไปเป็นฮูหยินรองของทางหวังซานเฉียนอีกทีหนึ่งเพื่อเพื่อครอบครัวตระกูลเย่นั่นเองค่ะ ถ้าไม่ไปเป็นนะคะ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นแบบเมียน้อย ถ้าไม่ไปเป็นเมียน้อยของตระกูลหวังนะคะ ก็จะทำให้ครอบครัวตระกูลเย่นั้น ประสบกับปัญหานะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เธอไม่ได้ไปถึงจุดนั้นค่ะ เพราะว่านางนั้นนะคะ ได้รับการช่วยเหลือไปก่อนโดยบังเอิญอีกเช่นเดียวกันนะคะ จากตัวละครผู้ชายที่ชื่อว่า เซินมิงนะคะ เซินหมิง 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 อ่ะ เอ็ม ไอ เอ็น จี นะคะ หมิงไหมหมิงหรือมิง <laughs> เซินมิงนะคะ ผู้ซึ่ง พานะคะเหมือนกับว่าบังเอิญน่ะไปได้ช่วยเหลือเย่อินออกมาแล้วก็เย่อินนั้นได้รับบาดเจ็บก็ไปรักษาเย่อินด้วยนะคะเป็นความบังเอิญค่ะแต่ว่าทั้งคู่นั้นก็ปิ๊งกันแต่จริงๆแล้วในช่วงแรกนะคะตัวละครเซินมิ่งนั้นเป็นตัวละครผู้ชายที่ไป ตกหลุมรักนางเอกของพวกเราอีกคนหนึ่งในตอนแรกแต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่เขาได้มาพบกับเย่อินแล้วเขาก็แบบเปลี่ยนใจคำว่าเปลี่ยนใจหมายความว่าก็นางเอกของพวกเราแต่งงานไปตั้งนานแล้วอะนะคะเพราะฉะนั้นก็มารักคนโสดๆแล้วก็คนดีๆดีกว่านะคะเอาล่ะแล้วทีนี้มันจะมีประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่งนะคะก็คือทางด้านของตระกูลกู้เองก็ต้องผ่านด่านเคราะห์เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวด้วยความที่มีคนอยากจะได้เงินแล้วก็ลิบลิบทรัพย์สินของตระกูลกู้ก็ทำให้ตระกูลกู้ต้องถึงจุดที่เรียกได้ว่าลำบากแสนเข็ญจริงๆนะคะก็ถึงกับขั้นที่พระเอกนางเอกเราต้องหนีเอาชีวิตรอดเลยแหละค่ะทั้งๆที่ในช่วงเริ่มต้นเราจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าตระกูลกู้นั้นเป็นตระกูลที่มีความร่ำรวยที่สุดในเมืองหยางโจวเลยนะคะทรัพยากรทุกอย่างมีเรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากๆนะคะเงินทองมีทุกอย่างกิจการร้านค้ามีทุกอย่างแม้กระทั่งจักรพรรดินะคะก็ยังให้ความเกรงใจรวมทั้งท่านอ๋องที่เป็นแบบเชื้อพระวงศ์ต่างๆก็มีความคิดที่แบบอยากจะยึดนะคะอยากจะ งุบมาให้หมดเลยเรียกว่ายึดทรัพย์สินของตระกูลกู้มาให้หมดเลยนะคะแม้กระทั่งใช้วิธีการที่จะให้ลูกสาวซึ่งเรียกได้ว่าเป็นองค์หญิงนะคะอย่างอ๋องเหลียงเนี่ยก็จะให้มาแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์กับทางตระกูลกู้เลยนะคะถ้าตระกูลกู้ไม่สนับสนุนพวกเขาพวกเขาก็จะยัดข้อหาอะไรก็ได้แล้วก็ยึดทรัพย์มาเลย โอ้โหเป็นแผนการที่ช่างเลวร้ายมากๆเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามมีสะใภ้อย่างหลิวอี้หรูนะคะนางเอกของพวกเราอยู่ก็ทำให้ถึงแม้ว่าจะต้องฝ่าฟันนะคะกับกลุ่มผู้ร้ายที่มารายล้อมตระกูลกู้อยู่นั่นแหละค่ะเพื่อที่จะทำลายนะคะแต่ก็อย่างไรก็ตามลูกชายกับลูกสะใภ้นะคะก็สามารถที่จะช่วยท่านพ่อได้ทันเวลาก็คือกู้หลังหัวท่านพ่อของพระเอกนะคะกู้จิวสื่อนั้นจะรอดพ้นจากความตายได้โดยการช่วยชีวิตของลูกชายนี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องราวมันยังมีความดราม่าแล้วก็มีความเข้มข้นนะคะเป็นปมของเรื่องต่อไปอีกแต่ว่าเดาได้ไม่ยากนะคะสำหรับ ทีมของละครในแนวนี้นะคะพวกเรารู้อยู่แล้วค่ะแต่อย่างไรก็ตามก็ให้จำไว้ว่าที่ เส้นทางนะคะจุดสุดท้ายของเรื่องนี้ก็คือจบดีแฮปปี้มากๆนะคะอย่าลืมดูกันนะเรื่องนี้ก็นำแสดงโดยคุณป๋ายจิ้งถิงแล้วก็คุณซ่งอี้นั่นเองนะคะพวกเขามีความน่ารักแล้วก็เป็น คู่รักในวงการบันเทิงอีกคู่หนึ่งที่กำลังคบหาดูใจกันอย่างจริงจังนะคะเรียกได้ว่ามีวงเล็บคำว่าจริงจังอยู่ด้วยนะคะก็ผู้ใหญ่รับรู้กันทั้งสองฝ่ายนะคะก็น่ารักกันทั้งคู่เลยก็อวยพรให้พวกเขามีความสุขนะคะพวกเรายังไงก็ได้เพราะว่าพวกเรานั้นก็ติดตามผลงานเป็นส่วนใหญ่ของดารานักแสดงอยู่แล้วนะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะมีความสุขมากๆรักษาสุขภาพกันดีๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ